เข้าใจยัง เขาบอกว่าฝั่งนี้กินดี เราจะหนีกินดีไปฝั่งที่เขาบอกปลาไม่ค่อยกิน นะนี่จัดมา สามสี่ ครั้งแล้ว เขาบอกว่าฝั่งนู้นกินกินดีกว่า เพราะว่าอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าทุกคนอยู่ฝั่งนู้นหมดเลย ดูดู ยี่สิบกว่าคนแล้วดูฝั่งนี้มีอยู่คนเดียวนะครับ หรือยังไม่มีเลย <laughs> กำลังจะเป็นคนแรกนะครับ ก็มีเสาไม้ไผ่เต็มไปหมดเลยนะครับปลาเก๋าปลาหมอก็อยู่ตามนั่นแหละ เราเลือกไปตัวหาน้อยดีกว่านะถึงจะกินดีกว่าแต่เราเดี๋ยวจั่วตีไม่ ไม่กินเดี๋ยวค่อยวิ่งกลับมาใหม่ ใจแล้วอ่ะ โอเค วันนี้ เราจะมาทำเหยื่อกันนะครับทำเหยื่อที่จะตกแน่ กุ้งกิ้งฟุ้งฟิงเรามีใบสปินอันใหม่เรามีกล่องเสียงแล้วรุ่นรุ่นนี้รุ่นใหม่เป็นใบสปินเวลาเราขยบขยบมานะใบสปินมันจะ แวบแวบ ห่วงหมอเก๋านี่ตายเป็นเบื่อแน่นอนนะครับ สามสิบเอ็ดกรัมอาจจะดูว่าหนักนะครับแต่ใช้ได้จริงๆลงถึงพื้นเร็วกับสิบเก้ากรัม สิบเก้ากรัมนี่เห็นไหมสิบเก้ากรัมนะมีใบสปิน นะครับใบสปินก็จะเล่นเป็นพวกเหยื่อกระดกหรือเหยื่อปลายางก็ได้นะครับนี่เป็นแมชเชคเกอร์กระเทียม เบลบาพอกนะมันจะเหมือนสับประหลาดนะพวกเหยื่อกระดกเนี่ยใช้ได้เลยแล้วก็แน่นอนเราก็ใช้พวกปลายางนะครับเจโรสตาร์สีดำ นะน้ำใสๆนี่ใช่เลยนะเจโรสตาร์ก็เหยื่อพวกนี้แหละที่เราจะเน้นๆมาเล่นหมอรุ่นนี้ก็จะมีห่วงด้านล่างนะครับห่วงด้านล่างเราก็จะใส่พวกสามทางที่เจ็ดหรือว่าซอลิซึมนะเป็นห่วงนะห่วงด้านล่างใส่เพิ่มหนักได้แล้วก็ใส่ไปสามทางได้นะครับหรือก็ใส่อ c เซสซอรี่ต่างๆแล้วก็เราถ้าเราเกิดว่า มันไม่กินผู้อ่ะเราก็ใช้หัวจิกหัวจิกก้านยาวสิบห้ากรัมสิบแปดกรัมสิบเอ็ดกรัมเนี่ยไปก้านยาวนะเพราะว่าปลาเก๋าชอบกินใหญ่ๆเดี๋ยวลองมาไล่ดูวันนี้ปลาเก๋าไซส์มาสักโลกว่าถึงสามโลนะก็จะเหยื่อไม่ใหญ่มากนะเล่นพวกเหยื่อผู้นี่แหละเดี๋ยวเรามาทำเหยื่อกัน ยี่สิบกว่าคนนู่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 นตอนแรกบอกจะไม่มา <laughs> ตามมาแล้วเพราะฝั่งนี้มีอยู่สามคนสามคนเนี่ยสี่ห้าตามมาแล้ว <laughs> ฝั่งนู้นแน่นจัด เนี่ยถึงฝั่งนู้นจะกินดีกว่าแต่เราเลือกตัวหาน้อยทำกินก็วิ่งเอา อีกสองนาทีมาเริ่มเลยเต้ สิบเปอร์เซ็นต์ สี่คนยืนอยู่
เขาตีด้วยเฮ้ยไอ้นี่มัน
เขาที่เขาที่
เอาทับทำไมไม่หยอด
เอาโอ้พี่ผมรีบตามไม่ไงให้พี่ก่อนเลย
ตื้นวะ
โอ้โหพี่สาหร่ายบืมเลยข้างล่าง ไม่มีใครวัดเลย
นู่นฝั่งนู้น
ที่เราคุยกันไว้พี่สาหร่ายที่เราคุยกันไว้ อุ้ยสาหร่ายทั้งนั้นเลย โอ้โหมาเป็นยวง
มันตื้นไปว่ะต้องต้องไปทางนู้นต้องไปขวาหน่อยวะ
<laughs> มาเป็นยวง เราไม่น่าหลงกลเลย หลงกลไปยืนอยู่กับหลายคน <laughs> หลงกลไป มันสาหร่ายทั้งนั้นเลยนี่ว่า โอ้โหปลาอยู่ตรงกลางนี่ว่า อืม โอ้ยกดกดกด เราไม่น่าไปหลงกลนู้นเลย เราไม่น่าหลงกลนู้นเลย อุ้ยปลาเก๋า บีสบีสบีสอย่างมาไปอยู่ตรงนู้นเหมือนเดิม โอ้โหปลาเก๋าปลาเก๋าปลาเก๋า
ใจดีว่ะ
ดึง ตัวนี้ใหญ่เนี่ย โอ้โห โก แล้วมันกัดตุ๊บนะเราต้องส่งปลาเก๋าอ่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่ได้เพราะว่าเราเล่นเบ็ดตัวเดียวมันบางทีมันแนบให้มันกลืนไปนิดนึงก่อน เราค่อยวัด ไดโลดำสโกได้เว้ย โอ้กดหนักเลย นี่ตัวนี้ ส่งส่งแล้วจะเข้าปากเลยฮะมันกัดตุ๊บแล้วเราก็ส่งไปส่งปุ๊บมันดูดเข้าปาก หายห่วง ไม่ไหวแล้วฝั่งนู้นกินจริงฝั่งนี้เงียบแล้วไปหาฝั่งนู้นดีกว่าป่ะ
ไปจริง
ไปจริง
ไม่แต่ถ้า
โอ้มันอยู่ใกล้ๆ กว่าจะได้โอ้โห ผ่านไปประมาณสามชั่วโมง กว่าจะมาขุดเจออีกตัวหนึ่ง นี่กินไม่เข้าปากเลยนะ แค่มาตก แล้วเล่นคอปากอ่ะว่ามัน ไม่ไหวจริง ขอแบบเพนซิลค่อยๆ ปุ๊บปุ๊บลงปุ๊บลงเหยียดแบบมาช้าๆ เพราะว่า จับทางไม่ถูกแล้วตอนนี้ โอ้โห อากาศนี่เป็นผลจริงๆ กัดยากมาก มีทีมหนึ่งนะเขาใช้เหยื่อสี่สี่แบบกัดสับกันไปมาคือมันไม่กินเหยื่อไม่ตายตัวนะตอนแรกเรามาคู่มันก็กินอยู่ตอนปลาไอ้พวกที่มันสิงอยู่ชุดแรกที่มันกินไปกินสโกกินปลายาง หลังจากนั้นมานี่นิ่งสนิทเลยไม่มีวัดเลย คือปลาปลาบ่อมันก็มีผลอากาศมีผลกับปลามาก เนี่ยขยับมา เป็นแฮนดิแท็บแบบพลิกไปพลิกมาแต่เบ็ดนะสำคัญนะเบ็ดใหญ่ไปอ่ะตัวมันจะพลิกไม่พิ้วนี่ใช้เป็น เบอร์หกซอสซึมหก สี่ เอ็กซ์ มันเล็กแต่มันแข็ง สี่ เอ็กซ์ ก็ได้อยู่พี่เกี่ยวเงี้ยงเดียวเอง เคาะเบาๆเลยพอปลาหน้าหนาวกินช้ามาก
น้ำเอาน้ำอะไร น้ำส้มนะ
ตึงละ ดึงไปเลยขวามันดึงเลย มันเกี่ยวหัวมา
ต้องนั่งคุยใช่ไหมมันถึงจะกัด
เนี่ยปลาซ้ายนะพี่ มันกลับมาขวาแล้ว
เอาเลยเอาเลยมันพูด
มันจะไปซ้ายอีกแล้ว มันยกมาขวาอีกแล้วเนี่ย
เอาเลย ปลาขึ้นแล้วหูค่อยตี เต็มปากเลย
เฮ้ย
ลากไป
ตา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 
เหี้ยเป็นตัวเดียวด้วย
ตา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 
ไงล่ะ โฉบสมิน
ตาตา
โอ้โหโฉบสมินเลยอ่ะ
ตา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  เคาะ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 
เบ็ดอะไรวะโคตรคมเลยอ่ะ
มัดตูดมัดตูดรู้จักป่ะเบ็ดมัดตูด
อ๋อ
เบ็ดมัดตูด
เบ็ดอะไรคมมากเลยเฉียวผมเงี้ยเดียวก็ติดอ่ะ
โอ้ย มันมาแล้วมันจะค่อยๆมา กินนี่ แม่ง
ที่มันสะดุดสะดุดใช่ไหม
สิบห้าเมตรอยู่ข้างหน้าเนี่ย ทางบ่อไม่ไม่มีเลย เมื่อกี้มันไม่
ไม่รู้จะทำอะไร
น้ำไม่ดี
ไม่ได้ปลาให้อะไร
ปลาได้อยู่แต่มันแบบมันไม่ใช่ บางที
มันต้องกอมันต้องแบบโง่ๆไม่ต้องสนใจเดี๋ยวก็แตก
ต้องคุยต้องคุย
ต้องนั่ง
ต้องนั่งต้องนั่งแบบว่านินทาคนนู้นด่าคนนี้ที
เออ
นั่งแบบมึนๆนั่งแบบมึนๆไม่ต้องไปใส่ใจมันนะครับเดี๋ยวก็แดก
แล้วแม่งจะกัด ตั้งใจยังไม่ยอมกิน
ใช่
เออ เย้เย้
เอาเลยเอาเลย
โอ้ปลาซ้าย
เอาเลยเอาเลย
มันขวาอีกแล้วเนี่ย
เอาเอาเอาที่มึงสบายใจเลย
อยู่ตรงนี้ อยู่คอม ซ้ายอีกทีเนี่ยตรงเนี้ย
เดี๋ยวแม่งหลุดดีดเข้าหน้ามึง
ไม่ไปไหน
วัดวัดขาแรกเลย
เข้ามาหากูเลย โอ้ โหนอนมาเลยอ่ะ
เฮ้ยเก๋าเฮ้ย
โอ้
เฮ้ยตัวนี้แดกว่ะ
ตัวนี้ยาวอุ้ยทำไมพูดอย่างนี้ตัวนี้กินไปครับมันต้องกินทุกตัวเคาะมันค่อยๆมา
แดกไหมดิ
อืม
แดกทุกตัวดิ ถึงว่าใส่ทีจีแล้วแม่งไม่แดก งั้นเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะบอกยกเลิกทีจีให้หมดเลยไม่ใช้ไม่ใช้ด้วย
อุ้ยไม่เอา โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยแล้วกูล่ะ
ไอ้ทับใหญ่นะเว้ย
เฮ้ยกินซ้ายกินขวาแล้วกูล่ะ
ดูมันดูมัน
มาขวามาขวามาขวามาซ้ายมาซ้าย แล้วกูล่ะ
ปากกูอยู่ไหนวะเนี่ย
โอ้ แดกซ้ายแดกขวาแล้วกูล่ะ
ทับอย่าสวนนะเว้ยพี่อะไรเนี่ย
ไม่คนละคนละตัวกันไอ้ทับอยู่ขวาอยู่
สับซ้ายแล้วสับซ้ายแล้วสับซ้ายแล้ว
ดูมัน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 
ไอ้ทับอยู่ขวาอยู่เลย
มาเต็มคำ อย่าลุกนะเว้ย
แล้วกูล่ะ ซ้ายแดกขวาแล้วกูอยู่กลางทำไมทำไมเนี่ยทำไมทำอย่างนี้อ่ะ
อ่ะอ่ะ
เฮ้ยเบ็ดล้านเลย
ปลาขึ้นใกล้
ทำไมทำอย่างเงี้ย
เฮ้ยกลับบ้านทับดีไว้
ๆโอ้โห พี่เอ มันค้ำคอเลย คาปากครับโอ้โห
สีเดียวกัน
อุ้ยสีเดียวกันลอกกันบ้านกระทั่งสี
ตัวเล็กกว่านะคุณอ่ะ
โอ้ อ่ะมันมาค่อยๆมาอุ้ย มีเจ้าเจ้ามีเจ้าองค์ใหม่มาสถิต เขาไม่ทับที่นะเจ้าเจ้าองค์ใหม่
หุ่นขึ้นหุ่นขึ้น
เจ้าองค์ใหม่ได้ศาลใหม่ ยึดศาลเราไปเลย
เดี๋ยวหลุดมวยเล่นมาก
อ่ะเวลาปลาปลามันกินนะต้องเดินนะครับไม่เดินแล้วคนที่ตกเหยื่อตกไม่ได้เนี่ยเนี่ยปลาก็ไปซ้ายนะนะเขาต้องเดินเดินเพื่อสายให้ตรงไม่ใช่เป็นการป่วนเพื่อทำให้คนอื่นตกได้ต่อและปลาก็อยู่ตรงหน้าเราด้วย
ไอ้นี่เปล่าเก๋ามังกรมั้ยเนี่ย
ใช่เลยเออ
เรียบร้อยนะครับโดนกันไปเก๋าหมอวันนี้ได้สิบกว่าตัวนะครับตอนแรกตอนเช้านะ เล่นเหยื่อ rubber jig นะฮะสโกแต่อุปสรรคมันเยอะมากนะครับอุปสรรคก็คือสาหร่ายสาหร่ายลงไปมันติดสาหร่ายมันก็เลยทำให้เราเล่นเหยื่อไม่ได้ก็เลยเป็นกอไจโรกับสโกเก็บข้างบนนะปลาที่ดุจริงๆมันเลยขึ้นมากินแต่ว่าพวกปลาที่หลบในสาหร่ายกับอากาศที่หนาวมันทำให้นอนในสาหร่ายเราเลยเอาสโกลงไป rubber jig ลงไม่ได้ความจริง rubber jig เป็นเหยื่อตายหมอเก่ามากเลยแต่ว่า ทำไงได้เราก็ต้องเปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนก็ไล่มาจนเจอพวก lipless นะครับพวก lipless พวกเออไม่มีลิ้นนะครับแล้วก็เคาะเอาเคาะเหนือเหนือสลายนะเคาะช้าๆมันปลาเลยมีเวลาที่จะขึ้นมาโฉบกัดเอาแล้วพอแดดออกมาก็กิน lipless ดีมากนะครับวันนี้ก็ใช้ เบ็ดอะมีความสำคัญมากใช้เบ็ดประมาณเบอร์หกนะครับกับ lipless ประมาณเบอร์เอ่อ เจ็ดเซนถึงแปด เก้าเซนเนี่ยเบอร์หกกำลังดีนะจะเป็น ที จี เจ็ดหรือซอทิซึมซอทิซึมก็กันกันน้ำเค็มหน่อยนึงนะ ใช้เบ็ดให้แข็งเพราะว่าปลาหมออ่ะแก้มมันแข็งแล้วมันมุดนะงัดออกมาได้ก็ ผลประกอบการถือว่าใช้ได้นะวันนี้ บ่ายโมงครึ่งต้องรีแล้วนะครับ ความจริงอยากจะตกถึงห้าโมงเย็นเพราะปลากำลังกินเลย แต่ว่าต้องกลับไปตัดงานต่อนะ ตากล้องต้องกลับไปตัดงานต่อ วันนี้วันอังคารแล้วงานยังไม่เสร็จเดี๋ยวทุกคนจะไม่ได้ดูกันนะครับ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งติดตามนะครับ วันนี้จะลงปลาสวายเห็นเรียกร้องปลาสวายกันมา โอเคนะครับ ก็ติดตามต่อไปนะ วันนี้ happy เลยเคาะมันมากกับเก๋าหมอ